ร้อยเรื่องราวที่ได้เดินทางภาพความงามที่ได้พบเจอจากทะเล และสายน้ำสู่ภูผา ที่ทอดยาวไกล ผจญภัยให้ทั่วไทย เพื่อหาความเป็นหนึ่ง หนึ่งในไทยแลนด์
เมื่อครั้งที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพระพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรณบ้านกุดนาขาม อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร ช่วงปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และได้มีพระราชดำริจัดตั้งศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขามขึ้น ในภายหลังที่ราษฎรได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายที่ดินสาธารณะของหมู่บ้านกุดนาขาม จำนวน สี่สิบสาม ไร่ สามงาน สามสิบสอง ตารางวา เพื่อจัดตั้งโครงการป่ารักน้ำ และร่วมกันปลูกต้นไม้รักษาป่า และทรงจัดครูมาช่วยฝึกสอนอาชีพต่างๆ ตามที่ราษฎรถนัด และได้พระราชทานพระราชนโยบายเกี่ยวกับการจัดตั้งโรงงานเครื่องปั้นดินเผาขึ้นที่หมู่บ้านกุดนาขามแห่งนี้ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพบ้านกุดนาขาม มาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันค่ะ รวมทั้งเพื่ออนุรักษ์สภาพแวดล้อม และให้ราษฎรมีส่วนช่วยกันรักษาสภาพป่าให้คงอยู่ตลอดไปอย่างยั่งยืนค่ะ นอกจากจะเป็นการสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น และลงผลิตภัณฑ์ เพื่อถ่ายทอดให้อนุชนรุ่นหลัง รวมทั้งประชาชนทั่วไป ได้เรียนรู้และศึกษาต่อไปแล้ว ยังต้องการให้บ้านกุดนาขามแห่งนี้ เป็นหมู่บ้านพัฒนาดีเด่น เป็นตัวอย่างในการพัฒนาหมู่บ้านอื่นๆ และที่สำคัญ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในระดับท้องถิ่นด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมมีโอกาสเดินทางมาจังหวัดสกลนครแล้ว ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะคะ
ศูนย์ศิลปาชีพกุดนาขามนะครับก็เป็นหนึ่งในศูนย์ศิลปาชีพของสมเด็จพระนางเจ้านั้นในรัชกาลที่เก้านะครับในหลายๆศูนย์ศิลปาชีพในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งศูนย์ศิลปาชีพกุดนาขามเนี่ยนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครนะครับเป็นศูนย์ศิลปาชีพที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับปัจจุบันเนี่ยมีสมาชิกนะครับมากกว่า สี่ร้อย คนนะครับได้แบ่งแบ่งเป็นหลายๆหลายๆกิจกรรมหลายๆโครงการรับผิดชอบเรื่องการผลิตนะครับการการผลิตสินค้าในพื้นที่แล้วก็การส่งออกนะครับเพื่อจำหน่ายหารายได้เข้าสู่ ศูนย์ศิลปาชีพกุดนาขามใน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 เขตนี้นะครับ การเดินทางเข้ามาในในศูนย์ศิลปาชีพกุดกุดนาขามนี้นะครับเดินทางง่ายๆนะครับมาผ่านทาง จังหวัดอุดรธานีก็ได้นะครับเข้ามาทางจังหวัดสกลนครก็ได้นะฮะสามารถที่จะเดินทางเข้าได้สะดวกนะครับสินค้าหลักๆของที่กุดนาขามนี้ก็จะเน้นเรื่องของเซรามิกนะครับแล้วก็สินค้าประเภทผ้าไหมนะครับแล้วก็มี พืชผักนะครับพืชผักแล้วก็ผ้าพื้นเมืองนะครับในราคาที่ไม่แพงนะครับก็ขอเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวนะครับและผู้สนใจนะครับเดินทางเข้ามา ท่องเที่ยวนะครับช่วยสนับสนุนสินค้านะฮะ สินค้าพื้นเมืองนะครับสินค้าในโครงการ ภายใต้การส่งเสริมศิลปาชีพนะของพระองค์ท่านนะครับในสมเด็จพระราชินีรัชกาลที่เก้าซึ่งปัจจุบันเนี่ย ศูนย์ศิลปาชีพแห่งนี้นะครับก็ได้ สร้างรายได้แล้วก็ผลิตนะฮะสินค้าเพื่อเพื่อ เพิ่มนะฮะเพิ่มมูลค่านะครับสินค้าให้ท้องถิ่นแล้วก็สร้างอาชีพนะครับแล้วก็ทำชื่อเสียงให้จังหวัดสกลนครก็ขอเชิญชวนนะครับให้นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับได้เดินทางเข้ามาสนับสนุนแล้วก็มาท่องเที่ยวในเขตบริเวณนะฮะจังหวัดสกลนครนะครับแล้วก็ ในอำเภอเจริญศิลป์นะครับจังหวัดสกลนครด้วย
ที่นี่เป็นที่รวมงานช่างงานฝีมือนะคะ ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ ได้ทรง สนับสนุนแล้วก็เป็นพระราชดำริที่จะทำให้ เด็กเยาวชนแม้กระทั่ง ชาวนาชาวไร่นะคะ ได้มาเรียนได้มาฝึกฝีมือนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์เพื่อเป็นอาชีพต่อไปนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็ดูแลโดยทหารนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นฝีมือของเอ่อช่างที่นี่นะคะ เป็นภาพงานเขียนสีที่สวยงามนะคะ ละเอียดอ่อนด้วยความด้วยความชำนาญนะคะ งานที่นี่ก็จะถูกส่งเข้าไปอยู่ตามศูนย์ต่างๆ ที่เอ่อเป็นศูนย์ศิลปาชีพในประเทศไทยนะคะ รวมทั้งเข้าไปจำหน่ายที่ในกรุงเทพด้วยนะคะ ราคาที่นี่เนี่ยย่อมเยานะคะเอ่อ มันต่างกับฝีมือนะคะ ฝีมือแล้วก็วัสดุที่ทำเนี่ยเป็นงานที่ทรงคุณค่านะคะ มาที่นี่แล้วไม่เสียดายเลยที่จะได้ซื้อได้หาไป ซึ่งพอเอ่อมีคนมารับไปขายไปทำราคาเนี่ยเราก็จะต้องซื้อของราคาแพงกว่าที่นี่นะคะ ที่นี่มีทั้งงานปั้นงานเซรามิกนะคะ แล้วก็งานผ้าไหม รวมทั้งงานพืชผลทางเกษตรนะคะ มีส้มโอ มีกระท้อน มีอะไรอีกมากมายหลายอย่าง ทำให้พี่น้องชาวนาชาวไร่ที่นี่นะคะ ได้มีโอกาสฝึกฝนอาชีพนะคะ ไปเป็นเอ่อเครื่องเลี้ยงหาเลี้ยงชีพของตัวเอง แล้วก็ยังได้มีการพัฒนาฝีมือนะคะ อันเป็นเอ่อฝีมือที่เราควรค่าแก่การอนุรักษ์นะคะ ซึ่งเป็นฝีมือคนไทยนะคะ ซึ่งเอ่อผลผลิตนี้ก็มีความงดงาม มีความละเอียดอ่อน แล้วก็ไม่น้อยหน้ากว่าที่ต่างประเทศเขาผลิตอาจจะดีแล้วก็มีคุณค่ามากกว่าที่อื่นด้วยค่ะ ถ้าได้มีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดสกลนครนะคะ อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่อำเภอเจริญศิลป์ แล้วก็แวะมาเยี่ยมชมมาซื้อสินค้าฝีมือคนไทยเด็กไทยนะคะ ที่เอ่อศูนย์ศิลปาชีพกุดนาขามแห่งนี้นะคะ ฝีมือคนไทยราคาย่อมเยาเอ่อคุ้มค่าคุณภาพ แล้วก็คุ้มด้วยความรู้สึกที่ได้ถอดถ่ายชีวิตของความเป็นไทยไว้ที่นี่ด้วยค่ะ
ร้อยเรื่องราวที่ได้เดินทางภาพความงามที่ได้พบเจอจากทะเล และสายน้ำสู่ภูผา ที่ทอดยาวไกล ผจญภัยให้ทั่วไทย เพื่อหาความเป็นหนึ่ง หนึ่งในไทยแลนด์
หินสามวาฬมีลักษณะเป็นแท่งหินก้อนใหญ่และยาว มองดูคล้ายกับวาฬ มีอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่ม ที่เห็นเด่นชัดสามก้อนเลยได้ชื่อว่าหินสามวาฬ แต่ความจริงแล้วยังมีอีกหลายๆก้อนที่อยู่ใกล้กันตรงบริเวณนั้น แต่มองไม่เห็นเด่นชัด เพราะมีต้นไม้ขึ้นมาบังไว้ ในทางธรณีวิทยาประมาณกันว่าหินสามวาฬมีอายุประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านปี หินสามวาฬตั้งอยู่ในพื้นที่ป่าภูสิงห์ภายใต้ศูนย์จัดการกลุ่มป่าสงวนแห่งชาติที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ประกอบด้วยพื้นที่ป่าสงวนป่าดงดิบกะลา ป่าภูสิงห์และป่าดงสีชมพูของบ้านโนนไทรทอง หมู่ที่แปด ตำบลโคกก่อง อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ ซึ่งชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าป่าภูสิงห์ ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองบึงกาฬประมาณ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ
ขณะนี้นะคะหนูอยู่ที่หินสามวาฬค่ะ บริเวณที่ยืนตรงนี้นะคะ เป็นวาฬแม่นะคะ แล้วด้านหลังเป็นวาฬพ่อ แล้วก็ด้านข้างนู้นเป็นวาฬลูกนะคะ ที่นี่ถือเป็นไฮไลท์ของจังหวัดบึงกาฬนะคะ อยู่ที่ตัวอำเภอเมืองเลยมาไม่ไกลมากนักนะคะ แล้วก็ใครที่มาที่นี่นะคะ ก็ต้องขึ้นมาที่หินสามวาฬนี้นะคะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะว่าใครจะขาไม่ดีเดินไม่ไหวอะไรเนี่ยไม่ต้องห่วง เพราะว่ามีรถให้เช่าขึ้นมาส่งถึงที่ข้างบนเลยนะคะ เราก็สามารถที่จะเดินมาชมวิวทิวทัศน์แล้วก็มาชมหมอกสวยๆกันบนนี้ได้เลยนะคะ
หินสามวาฬสามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปี และตลอดทั้งวัน โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน ผืนป่าจะเขียวชอุ่มสวยงามเป็นพิเศษ ได้บรรยากาศหมอกฝนที่สวยงามมากๆค่ะ อย่างไรก็ดี ช่วงเวลาที่แนะนำคือช่วงเช้าตรู่ที่นักท่องเที่ยวจะได้ชมอาทิตย์ขึ้น และสายหมอกบางๆที่ลอยพริ้วอยู่พื้นเบื้องล่างได้อย่างสวยงามจริงๆค่ะ ปัจจุบันถือได้ว่าหินสามวาฬเป็นจุดไฮไลท์ที่สำคัญของป่าภูสิงห์และมีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเดินทางไปเที่ยวชมกันเป็นจำนวนมากอย่างไม่ขาดสาย ซึ่งนอกจากหินสามวาฬแล้วในพื้นที่ป่าภูสิงห์ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจุดชมวิวถ้ำฤาษี จุดชมวิวผาน้ำทิพย์ สมรภูมิภูสิงห์ หินหัวช้าง จุดชมวิวสร้างร้อยบ่อ อำแพงภูสิงห์ จุดชมวิวหินหัวช้าง หินช้าง หัวใจภูสิงห์ ถ้ำใหญ่ ลานธรรมภูสิงห์ ประตูภูสิงห์ เป็นต้น โห ฟังแล้วต้องไปให้ได้ทุกที่จริงๆเลยนะคะเนี่ย ซึ่งแต่ละจุดก็มีเอกลักษณ์ของแต่ละพื้นที่แตกต่างกัน ดูแปลกตาและสวยงามตามธรรมชาติมากๆค่ะ
ค่ะขณะนี้นะคะหนูอยู่ที่หินวานพ่อนะคะ ยืนบนนี้นะคะ ถ้ามองไปด้านหลังก็คือหินวานแม่นะคะ ส่วนหินวานลูกนั้นอยู่ด้านล่างก็จะมองยากนิดนึงนะคะ บรรยากาศแต่ละวานเนี่ยนะคะ ก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันไป โดยเฉพาะในช่วงของหน้าฝนเนี่ยนะคะ เราจะเห็นบรรยากาศของหมอกนะคะ เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามไม่แพ้กับหน้าหนาวเลยทีเดียวนะคะ
ร้อยเรื่องราวที่ได้เดินทางภาพความงามที่ได้พบเจอจากทะเล และสายน้ำสู่ภูผา ที่ทอดยาวไกล ผจญภัยให้ทั่วไทย เพื่อหาความเป็นหนึ่ง หนึ่งในไทยแลนด์
ถือได้ว่าหินสามวาฬเป็นจุดชมวิวที่สวยงามและโดดเด่นของผืนป่าภูสิงห์ที่สามารถชมอาทิตย์ขึ้นยามเช้าได้อย่างสวยงาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามที่มีฝนโปรยปรายลงมาเล็กน้อยในช่วงเช้าตรู่ก็จะเห็นเป็นสายหมอกลอยอ้อยอิงอยู่ตามแนวพื้นเบื้องล่างอย่างสวยงามมากๆค่ะ ช่วงที่พวกเราและทีมงานหนึ่งใน Thailand World เดินทางไปชมหินสามวาฬวันนั้น เป็นช่วงปลายฤดูฝน แต่ก็มีฝนตกมาอย่างโปรยปลายบางๆค่ะ มันเลยมีความรู้สึกถึงความชุ่มฉ่ำเป็นพิเศษ ไม่ร้อนอบอ้าว วันนั้นมีนักท่องเที่ยวจากต่างถิ่นเดินทางไปท่องเที่ยวกันหลายคณะ ทุกคนไม่ย่อท้อ แม้ว่าฝนจะโปรยปลายลงมาบ้าง แต่ก็เห็นแต่ละคนมีความสดใสยิ้มแย้มแจ่มใส สนุกสนานและมีความสุขบนใบหน้าแทบทุกคนเลยค่ะ อากาศยามเช้าบนหินสามวาฬเย็นสบาย และลมพัดสดชื่นมากๆค่ะ ค่อนข้างจะเย็นๆสักนิด ไม่หนาวมาก แต่ความสวยงามยามเช้าที่อาทิตย์ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากขอบฟ้า ทำให้นักท่องเที่ยวหลายๆคนขึ้นมาชมอาทิตย์ขึ้นยามเช้าที่หินสามวาฬนี้ ต้องรีบเก็บและบันทึกภาพความสวยงาม และความประทับใจกันอย่างมีความสุข อาทิตย์ที่โผล่ขึ้นมาจากขอบฟ้าไกลๆ เมื่อมองจากหินสามวาฬ สวยงามไม่แพ้ที่ใดเลยค่ะ ต้องลองมาชมได้เห็นกับตากันนะคะคุณผู้ชม ภายในพื้นที่ศูนย์จัดการป่าสงวนแห่งชาติ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ป่าภูสิงห์ มีพื้นที่สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมากางเต็นท์พร้อมห้องสุขา และมีห้องพักรับรอง แต่ไม่มีร้านอาหารให้บริการ สำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ป่าไม้จังหวัดบึงกาฬ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด ห้า หก สาม แปด แปด หก สอง ค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะคุณผู้ชม ติดตามชมรายการหนึ่งใน Thailand World ได้ใหม่ในอาทิตย์หน้า ในวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ร้อยเรื่องราวที่ได้เดินทางภาพความงามที่ได้พบเจอจากทะเล และสายน้ำสู่ภูผา ที่ทอดยาวไกล ผจญภัยให้ทั่วไทย เพื่อหาความเป็นหนึ่ง หนึ่งในไทยแลนด์